HappyKid
สีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีเขียว สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีขาว สีม่วงอยู่ไหน สีม่วงอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีม่วง สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีเหลือง สีฟ้าอยู่ไหนสีฟ้าอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีฟ้า สีชมพูอยู่ไหนสีชมพูอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีสีชมพู
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย